แพ้รัว เกมเปิดใหม่ ไอ้เหี้ย ปืนโคตรกากเลยปืนกูเนี่ย ต้องยิงยังไงกันวะเนี่ย ไอ้สัตว์กูยิงแทบไม่ลดเลยเลือดอ่ะ จะตายจะตายไอ้เหี้ย ปืนเหี้ยแล้วไม่มีความแม่นยำเลยสัตว์ นี่มันปืนหรือปืนฉีดน้ำวะเนี่ยไอ้เหี้ย โหลดแมปก็โหลดนานไอ้เหี้ย เล่นแล้วหัวร้อนเฉยเลยไอ้สัตว์ ดูดิ ไอ้เหี้ยดีดเป็นหมาเลยปืนส้นตีนเนี่ย ไอ้เหี้ย AK คงไม่แตกต่างกัน ดีดเป็นหมาเหมือนกันเลย อะไรคือปืนข้ามอัตโนมัติวะ ไอ้เหี้ยแปลงงๆไอ้เกมไอ้สัส ไอ้เหี้ย ให้มีแบบยิงแล้วเล็งเหรอ โผล่แล้วยิง ออฟอยู่นี่ เออแล้วเอียงซ้ายเอียงขวา หืม เหี้ยแพ้สาม มึงคิดดู เล่นจนหัวร้อนไอ้สัตว์ แล้วก็ลบทิ้งแม่งเลย ไอ้เหี้ย ปืนกูไม่ใช่ขี้ๆ นะเว้ยไอ้เหี้ย กูใส่ของแต่งเต็มหมดไอ้เหี้ย ปืน เดี๋ยว ปืนกูไม่อยากคิดสภาพเลยว่ะ ลองดูดิ ไอ้ส้นตีนหมาใช้สโคป อันนี้แหละไอ้เหี้ย เกมส้นตีนไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้สัตว์ เล่นก็ยากไอ้เหี้ย โอ้โห ทีม ดูทีมกูมีกี่คนอะ โอ้ ปืนดีดเป็นหมาเลย เหี้ย ยิงแทบไม่โดน กูโดนอ้อมแน่ โอ้ กูไม่ไหวว่ะ เกมแม่งย่ำแย่เกิน ดู เข้าหัว เข้าหัว แต่เลือดไม่โหลดอะ อะไรอะ ได้ กูเกลียดคำนี้อ่อนซะจริง ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูได้ลบทิ้งแน่ ไอ้เหี้ย กูไม่น่าเติมลงไปอะ ไอ้สัตว์ ไม่ควรเติมเกมเหี้ยนี่เลย เติมเกมอื่นยังชักจะดีกว่าไอ้สัตว์ ใช้คำกวนตีนด้วย เราคนอื่นแพ้ ไอ้เหี้ย เกมส้นตีน แพ้รัวๆ ไอ้สัตว์ หรือเป็นที่กูกากว่างั้นไอ้สัตว์ เล่นเกมอื่นกูไม่ขนาดนี้นะ ไอ้เหี้ย พวกมึงมือโปรหรือยังไง ทีมกูก็มีกี่คนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ขึ้นบนหน้าจอมีสองคน เออ ไอ้เหี้ย ปืนกูแต่ของแต่งเต็มอ่ะ เฮ้ยดีดเป็นหมาเลยมันล็อกเป้าให้ตรงไหนวะเกมส้นตีนเนี่ย และเอียงซ้ายเอียงขวาแม่งก็ปรับไม่เป็นเลยกูไอ้สัส แล้วก็ลบทิ้งแม่งเลยนี่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มาเล่นวันเดียวมึงคิดดูไอ้สัตว์กูเติมแล้วกูเลิกแม่งอ่ะกูไม่สนด้วย เงินแค่นิดหน่อยกูไม่สนหรอก เดี๋ยวเราเจอแมทละ ไอ้เหี้ยมันเป็นที่อะไรวะ โอ้ไม่ใช่ละปืนกลเนี่ยลูกซองนี่แหละ ไอ้เหี้ยวิ่งหยัดแม่งเลย กระตุกกระตุกทำไมไอ้เหี้ยเลื่อนแรกไม่กระตุกไอ้สัส เกมขี้หมาใช่ไหม มา มาดักกูดักกู ดักนะ ดูดิ นี่อะไรอ่ะท่านผู้ชม ดูปืนกูดูไอ้เหี้ยปืนกระจอกหมา นี่ลูกซองจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ ลูกซองจริงหรือเปล่า นี่ลูกซองหรืออะไร และอ่อนซะจริงสั้นอ่อนซะจริงนี่กวนตีนนะจ๊ะ ผู้พัฒนามึงกวนตีนใช่ไหม โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ลูกซองหรืออะไรเนี่ยไอ้เหี้ยปืนแต่ละปืนไอ้สัตว์ยิงเขาแทบไม่เข้า เขาจะตายไอ้เหี้ยกูโดนสวนไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ย สนุกดีไอ้สัตว์เกมสนุกมากเลยไอ้เหี้ย เกมโคตรสนุกเลยว่ะ เกมโคตรโคตรโคตรสนุกเลยว่ะ น้องชาย ไอ้เหี้ยเล่นเกมอื่นยังไม่ขนาดนี้ไอ้สัตว์เล่นเกมเหี้ยนี้สู้ใครไม่ได้เลย หรือเป็นที่กูปืนกูกากว่าสั้น อาจจะเป็นที่กูและปืนกูกากนะ ครับเปิดมาละ ตั้งแต่เช้าเซิร์ฟ กูเพิ่งมาลงไง มันก็ใช่มันก็อาจจะเป็นว่า กูฟาร์มช้าคนก็ขึ้นอ่ะแค่นั้นแหละ แค่กูฟาร์มช้า ไอ้เหี้ย อะไรก็ไม่สมเหตุสมผลแล้วอ่ะไอ้สัตว์ เล่นไปเล่นมาไอ้เหี้ยหัวร้อนเฉยเลยเกมส้นตีนนี่ เสียเวลาชีวิตกูชิบหายมาเล่นเกมเหี้ยเนี่ย เล่น <sighs> ไอ้เหี้ยพูดไปก็ไม่รู้ยังไงเล่นแล้วเหนื่อยวะไอ้สัส เล่นไปเล่นมาแล้วก็ไม่อยากเล่นนะไอ้สัส คือแบบระบบต่างๆก็ เกมเพิ่งเปิดอะนะ ไอ้เหี้ย เล่นไงให้ร้อน โอ้เอาระเบิดมึงไม่ปาล่ะ นี่ระเบิดมึงไม่ปา มึงทำแบบนี้ได้ยังไงอะไม่เล่นกูไม่เล่นนะเว้ย ไม่เจอใครเลยเว้ย นี่กูต้องเล่นแบบ ยังไงอะท่านผู้ชม นี่ โอ้กูรู้ละ วิธีเล่นเกมเหี้ยนี่ กูรู้ละ แอบอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์ แอบอย่างเดียวเลย คือแบบพลิกยิงก็สั้นเพราะปืนกากก็ต้องพลิกยิงอะนะครับพี่ชาย จะเข้าไปยิงแบบมั่วๆซั่วๆไม่ได้ กูปวดหัวเหลือเกิน ไอ้เหี้ยกูเล่นจนหัวร้อนไอ้สัตว์เกมส้นตีนนี่ ไอ้เหี้ยนี่ก็เพิ่มยังไงหลอดเนี่ยหลอดเหี้ยเนี่ย มึงเพิ่มยังไงวะ หลอดเหี้ยเนี่ยสุขภาพเนี่ยไอ้สัตว์ กูต้องไปหาข้อมูลหรือเปล่า ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่ beta tester เลยไอ้สัตว์ เกมเหี้ยเนี่ยกูไม่รู้เหี้ยอะไรเลย เพิ่งเล่นได้กี่ชั่วโมงเองวะ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงเอง ดูอัตราคนแพ้ กูแพ้ไป5ชนะ1มึงก็คิดดู แล้วทำไมเชี่ยกูเป็นเหี้ยเนี่ย เติมกระสุน เฮีย ทำไมเกมกระตุกวะ โอ้โห โอ้เกมเฮียเฮียไอ้สัตว์ ดูไอ้เฮียกูยิงเข้าไหมน่ะ รู้สึกเหมือน เอากูยิงน็อกเฉยเลย ไอ้สัตว์ ค่อยๆเคาะ แต่เติมกระสุนช้านิดนึง มึงขึ้นสโคปช้าไปนะ โอ้โห ดู ไอ้เหี้ยยิงกูแป๊บเดียวเองอ่ะ นี่ไอ้สัตว์กูได้ฆ่าเพื่อนมึงละ พอใจกูแล้ว ปืน damage ปืน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมัน กูรู้ละ ไม่ได้อยู่ที่กูไอ้สัตว์อยู่ที่ pay to win นี่เองครับน้องชายครับ ค่ายคารีน่าก็แบบนี้นะครับ pay to win นะ แต่กูซ้ำได้ตัวหนึ่งวะ แค่นี้กูพอใจละ กูจะไม่ใช้ยาเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย pay to win อะชนะรัวๆไอ้เหี้ย สู้ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย น็อกดาวน์สอง ก็ยังดี เดี๋ยวมือถือกูก็ค้าง โอ้ไอ้เหี้ย ทำไม damage มันเข้าทีละ45ไอ้เหี้ยกูยิงเข้าทีละ15ไอ้เหี้ย damage แตกต่างกัน ไอ้เหี้ยกี่เท่าแล้วเนี่ย2 เท่า3 เท่าเลยมั้งน่ะ ไอ้เหี้ย damage แตกต่างกันเกิน จะไม่มีคนเล่นแล้วนะ damage แตกต่างอะ เอ้า จะบอกว่าของแต่งกูหายหมดไหนเด็กขี้อ่ะเกมมึง bug หรือเปล่าเมื่อกี้ทำไมมันเหลือแค่ magazine วะ เอ้าไอ้เหี้ยของแต่งกูหายหรือเปล่านี่ เอาละเกม อย่าทำกับกูแบบนี้นะ อย่านะ อย่านะอย่าทำกับกูแบบนี้นะ เออของแต่งไม่หาย แต่พวกเนี้ยแต่งมาก็เหมือนไม่แต่งไงแต่ มันช่วยเหี้ยอะไรหรือเปล่า เอา เสียกวางได้ ไอ้ส้นตีน ที่กูจะวางไม่เคยวางได้นะไอ้เหี้ย มันกระตุกส้นตีนอะไรเนี่ย เพื่อนมึงบังทำโค้ยอะไรเนี่ย อ้าวกูต้องยิงข้อๆมั้ง สายข้อแล้วกูไอ้เหี้ย เนี่ยมันไม่ออกไป กูก็ตูดเอาดิ เฮ้ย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  เฮ้ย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  กูกระตุกไอ้สัส กระตุกไอ้เหี้ย โอ้เกมไอ้เหี้ยขี้ไก่มากไอ้สัส แค่นี้มึงกระตุก ศูนย์ damage โอ้พอละไอ้สัตว์ เกมส้นตีนนี่เล่นยิ่งเล่นยิ่งหัวร้อนไอ้สัตว์ เกมหมาไม่แดกไอ้เหี้ยเดี๋ยว มึงดูเถอะกูเล่นได้ไม่นานหรอกกูลบทิ้งไปเลย คนเล่นไม่เยอะหรอกไอ้เหี้ย คนเล่นไม่เยอะ ช่วงแรกๆอะเยอะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนเขาจะเลิกเล่นกันไปเรื่อยๆ ไอ้สัส คนเขาไม่อยู่หรอกไอ้เหี้ย ดีนะกูเติมไปแค่30 บาท ไอ้เหี้ยกูไม่เติมเยอะ ไม่งั้นละมึง กูว่าใช่ละไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึง โอ้เป็นที่มือกูทุยมือถือกูเองแหละ ใส่กาชารัวๆเหี้ย เหนียวนี้จะตายเนี่ย เด็กเหี้ยบางตัวมันไปเอา จะกินแดงๆอะไรมาใช้วะ เกมไม่เท่าเทียมไม่สัตว์ ดูดิไอ้เหี้ย เกมอะมัน ปืนอะมัน ดีดได้ไม่ว่าแต่กระสุนมึงนี่ดิไอ้สัตว์ ไม่สมจริงอ่ะกระสุนมึงไม่สมจริงอ่ะ แรงดีดนี่กูเข้าใจได้นะ ไอ้เหี้ย แรงดีดนี่มึงทำมาดีมาก แต่ ดูดิไอ้เหี้ยกูติดลบอีกเนี่ยค่าส้นตีนเนี่ย เดี๋ยวก็เลิกเล่นแม่งเลยนี่ มันลดรัวๆด้วยนะ ไอ้เหี้ยเป็นขั้นสองอะไอ้สัตว์ สุขภาพกู โอ้สุขภาพกูแล้วทำยังไงถึงจะหายเนี่ย ฮะ นอนเลยป่ะไปนอนไอ้สัตว์ ไปนอนนะ นี่ทำไมมึงไม่ใส่เสื้อผ้านี้ตอนกูลงเล่น ใส่สีดำหาพ่อของเหรอเกม ไอ้เหี้ยแรกๆก็ใส่เสื้อเหี้ยนี่แหละ เหี้ยทำไปทำมาเปลี่ยนสีกูเฉย เอา ไอ้เกมมึงกระตุกจริงๆนะเนี่ย มึงกินสเปคขนาดนั้นเลยเหรอ ใกล้ได้เวลาลบทิ้งแล้วครับท่านผู้ชม พอไอสัตว์เลิก ออกไอ้เหี้ย กูไอ้เหี้ยกูไม่ควรมาเล่นเกมเหี้ยนี้เลยเว้ยไอ้เหี้ยกูควรไปนั่งปั๊มแรงอะ ปั๊มแรงพับจีอะไอ้เหี้ย ไม่ควรมาเป็น เปิดถึงปลดตาเกมใหม่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูผิดหวังไอ้สัตว์กูผิดหวังมากไอ้เหี้ย ความหวังกูแตกสลาย เพราะเกมมึงสร้างบ้านดี ไอ้เหี้ย แล้วออกยังไงเนี่ยเกม เอาละไอ้สัตว์ วิธีออกเกม ไปแล้วครับท่านผู้ชมไอ้เหี้ยไว้เจอกันใหม่ก็แล้วกัน